เอาละครับพี่น้อง โอ้จากหลักพระทินว่าหลงป่าบ่รู้บ่พี่น้อง หาหาทางบ่เจอเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังพยายามเบิ่งในโทรศัพท์ Google พี่น้องที่ปักหมุดไว้ว่ารถจอดอยู่หม้องใดพี่น้อง เพราะป่านี่เป็นป่าแรกที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเคยมาพี่น้อง แล้วตอนนี้ฝนแบบ สาธุเด้อ ข้าพเจ้าขอถวายเจ้าที่เจ้าทางเด้อ เป็นขนม ไข่ต้ม แล้วก็ผลส้ม ให้เจ้าที่เจ้าทางที่ให้ลูกหลานได้ออกมาจากป่าได้รอบหน้าให้ลูกหลานหาอยู่หากินให้โชคให้มานเด้อ มื้อนี้อุปสรรคหลาย ทั้งฝนตกค่ำ ทั้งหลงทางยิ้มก็บ่ได้จักหังป่านี่พี่น้องแต่รอบหน้าขอให้ลูกหลานให้โชคให้มานเด้อ สาธุ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาหาเลาะหามีมคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็เลาะไปตามทางนี่พี่น้องไปเรื่อยๆบ่มีหมายอะไรไปจำกัดพี่น้องเพราะหายากเลยปีนี้หาไปเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พี่น้องก็เจอหนึ่งหังหนึ่งพี่น้องอยู่ริมทางนี่พี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ่งนะครับพี่น้องหังประมาณฝ่ามือนี่พี่น้องหังบ่ใหญ่ดอกไปครับผม ไปครับพี่น้อง ใส่ธูปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอา หังบ่นี่ฮะต่อหน้าครับผม หังบ่ค่อยใหญ่เท่าใด ไปประเดิมหลังแรก หมายก็บ่ได้เป็นจำกัดพี่น้อง หายากเลยปีนี้ ปลาก็หายไปหลายไฟก็ไหม้ หาไปนำทางไปเรื่อยๆ ตรงใดเป็นตาหน้ามีก็หากันพี่น้อง นะครับพี่น้อง หลัง ไปถูกล้นเข้าไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับ ย้อนแสงหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้ำก็โอเคอยู่พี่น้อง ครับผมขออนุญาตตัดนะครับ โอ้หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เจียวครับผมหางแรก <laughs> มาครับ พี่น้อง หางกำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง ไปครับผมหาต่อครับ มันมัน ยอด พี่น้อง หางนี้อ่อนๆมากินซะเนาะพี่น้องเนาะ อืม เจียวครับ นกเป็ดน้ำได้หลายพี่น้องเลยนะครับ เป็นบึงกลางป่าพี่น้อง ติดที่ชาวบ้านเดี๋ยวนุ่มจะกลับพระทิน จะย่างออกไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นฝูงเลยครับ นี่นะครับ โอ้โห ยอดเลย โอ้ เนี่ย หนองน้ำกลางป่า หลายฝูงเลยพี่น้องเฮ้ย สุดยอด ไปครับหามิมต่อครับพี่น้อง เจอนกเยี่ยวพี่น้องนะครับ นกเยี่ยวมาหาจับนกแถวนี้พี่น้องนะครับ อู้ ท่านี้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องแต่ว่าหามิมยากเลยพี่น้องเอ้ย เจอทั้งนกน้ำเจอทั้งเยี่ยว นะครับ โอ้ไปหามิมต่อครับพี่น้องฝนค่อยจะตกครึมๆเลยพี่น้อง เสียงฝนตกไหลมาทั้งพี่เราพี่น้องเอ้ย โอ้ไปหลบฝนสิเลยเนาะที่ไหนนุ่มจากพระทินพี่น้อง นะครับ ไปหามองหลบฝนกันได้พี่น้องเนาะเสียงฝนมาแล้วครับคุณนะครับ ตาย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  ครับผม พี่น้อง ขอหลบฝนอยู่คอกงัว ห่างๆอยู่กลางป่ากูม่วงเลยพี่น้อง โอ้โห ตายแล้ว ฝนตกค่ำ เอา ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ค่ะ เจ้าของที่ให้ที่นะ ขอหลบฝนนี่เด้อ นะครับ ฝนมาแล้ว โอ้ตาย ตกกลางป่าเลยพี่น้องเลย จะไปทางไหน แต่ผมไปหลบฝนจากเขาเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องไอ้เริ่ม <laughs> หยุดแล้วพี่น้อง มาหลบอยู่กระท่อม ไอ้คอกวัวเก่าเพิ่นอยู่ป่าบกบวงพี่น้อง ก็ได้หลบฝนอยู่ ก็ไปหามิ้มต่อพี่น้องเนาะ สมานประมาณก็ได้เบิ่งกันพี่น้องหัวได้หางเดียวพี่น้องย่างมาโดนแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ย อู้หายากพี่นะพี่น้อง เช็คที่ไปหาทางใดแล้ว อืม ไปครับพี่น้อง <laughs> ขอให้มานครับหาจากน้อยครับ โอ้ยเดินมาทางป่าพี่น้องเลย ฝนก็ตกตกลิ้นเรื่อยๆเลยพี่น้องเลย เดินมาทางป่าก็เจอแต่นางพี่น้อง หางมิมห่าง <laughs> เห็นหางมิมห่างหางเดียวพี่น้อง โอ้ยยังไม่ทันเห็นจักครั้งเลยพี่น้องเลย โอ้ย จังไดเนาะนี่ ไปครับหาอย่างน้อยครับพี่น้องคันบ่เห็นก็กลับเนาะพี่น้องเห็นมิมห่างหางเดียวนี่ ไปครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยว แผนที่มันชี้มาไปทางนี้พี่น้อง โอ้ เวียนไปสองรอบแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ สอบไม้ป่ามันคือกันเบิดพี่น้อง โอ้เจอดีเขาแล้วบ่พี่น้อง นี่วนไปวนมาไม่อยู่หม้องเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งในโทรศัพท์ใน Google เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลองยางตรงไปอีกเทื่อนึงทั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะไปครับ นี่ครับไปฮะ โอ้ มิ้มก็บ่เห็นจักหังเห็นแต่มิ้มฮ้าง ห้วย อืม ไปครับย่างไปต่อทางพุ่นครับ คุณนึกว่าเจ้าของเดินมาไกลขนาดพี่น้องเลย เอาละพี่น้องแดดออกแล้ว เมื่อกี้ครึ้มฟ้าฝนไล่มา <laughs> หลังจากหน่อยฝนก็บ่ตกใส่แล้วพี่น้อง ไปครับเดินย่างไป เบิ่ง Google ขยายเบิ่งอู้หลงมาไกลคักพี่น้อง น่าจะเริ่มเห็นทิวป่าแล้วล่ะพี่น้อง ไป โอ้ ป่าคือกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะที่นี่ ไปทางนี้ต่อพี่น้องไปครับ สัมภาระนี่ก็ติดตัวไว้พี่น้องจะวางไว้แล้วก็ย่างไปเด้อพี่น้องนะ โอ้ไม่ทันกลับมาหาสัมภาระอีกแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย นี่เจอทางแบบคล้ายๆคนย่างแล้วพี่น้อง <laughs> เอา ไปพี่น้องไปตามทางนี่แหละ ไปครับ พี่น้อง เดินไปเดินมาก็เจออีกแล้วพี่น้องนี่ มิ้มฮ้างพี่น้อง <laughs> โอ้หางที่สองแล้วพี่น้องเอ๊ะปลาเกิดหยังขึ้นกับปลานี่เนาะพี่น้องเนาะ หามิ้มบ่ได้แม่ให้เจอเจอแต่มิ้มฮ้างพี่น้อง โอ้ แต่ก็หลงใกล้คิดว่าบ่หลงแล้วล่ะพี่น้องก็น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ เดินไปทางนี้อีกหน่อยนึงพี่น้องเนาะ ไปครับเดินไปนำกันครับ อ่ะพี่น้อง เจอนกแล้วพี่น้องนกที่มันฮ้องอยู่แถวไอ้ ที่มันคอยเตือนภัยหมู่ อยู่ไอ้หนองน้ำที่หนุ่มจักรพรรดิเห็นตอนเดินมาครั้งแรกพี่น้องแสดงว่าเขาใกล้จะถึง ไอ้ที่ไม้เก้าเขาแล้วล่ะพี่น้องไปครับ นี่นี่นี่เสียงมันฮ้องอยู่เนี่ยพี่น้อง มันฮ้องเตือนภัย ใกล้ถึงหนองน้ำที่เขาจะมาแต่ครั้งแรกแล้วพี่น้องไปครับ นี่พี่น้อง มันร้องเตือนภัยกันพี่น้อง อ่ะใกล้ถึงที่หมายแล้วพี่น้องตรงหนองน้ำที่เขาเอารถจอดพี่น้องใกล้ๆกันครับ เสร็จผมห้องมาด้านนี้พี่น้อง เฮ้ยโอ้ยนกกุดปูด ตกใจเบิด แต่ว่าหนองน้ำมันก็อยู่แถวๆนี้แหละพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เจอร่องน้ำแล้วครับ เจอร่องน้ำที่นุ่มจากกับที่เคยเดินเดินผ่านแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ ตาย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  ดีให้ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมไป ตรงที่ว่าเวลาเขาจะจอดรถหรือว่าอยู่ไสเนี่ย ต้องปักหมุดไว้เลยพี่น้องใน Google พี่น้องแผนที่ เวลาเขาเดินทางกลับเนี่ยเขาจะได้รู้ทิศทางว่าเขาจอดรถที่หม้องใดถ้ามาปักหมุดนี่งงเลยเลยพี่น้องป่าพวกนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถึงหนองน้ำนี่แล้ว นี่ฮะ หนองน้ำที่นกมากินหลายๆนะพี่น้องนะครับ นี่ฮะ โอ้ โอ้ยถึงจนได้ <laughs> อู้อ้อมป่า หลงป่าพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เจอน้องละ นะครับนก นี่ควาย ตรงนี้จะเป็นป่าบกม่วงที่นมจากรัฐพลัดถิ่น ไอ้ลงเขาไปหามิ้มแล้วก็ฝนตกพี่น้องเขาไปลบอยู่ไอ้คอกคอกควายนี่พี่น้อง นี่ฮะ โอ้นกพี่น้อง มาหากินป่า อุดมสมบูรณ์คัก อ่ะ พอจำทางได้แล้วพี่น้อง นะครับนกครับพี่น้อง โอ้โห โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย นะครับฝูงเริ่ม ไปครับผม เดินทางไปที่รถกันพี่น้องหิวน้ำอะไรครับไปครับ แต่ไม่น้อยจะถึงรถแล้วครับ ฝูงนกพี่น้อง ว้ากินน้ำก่อนพี่น้องเลย อู้หลายคักพี่น้อง โอ้ ยอด ฮะ มันจะลงหนองน้ำด้วยว่าเห็นนุ่มจากรับพัด เห็นผมนั่งอยู่มันก็เลยทั้งมัน ลงพี่น้อง เยอะ โอ้ย นี่พี่น้อง บึงแห่งเบิดพี่น้องบึงบัวพี่น้อง นะครับตลอดแนวพี่น้องเอ้ย โอ้หาทาง กลับ ถึงรถจนได้พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับประสบการณ์พี่น้องเอ้ย อย่าประมาทนะพี่น้องเด้อถึงว่าป่านี่ คนมาหาเห็ดเนี่ย เขาคือหลงหลาย ทุกปีพี่น้องเขาเขาลงเขาหลงป่าอยู่ป่าเนี่ยพี่น้อง ผมจากหลัดพัดทินกับนัวจะว่าเป็นจังซี่โอ้มัน คือกันเบิดเลยนะ ย่างวนไปวนมา ดีที่ว่าก่อนไปเนี่ยหนุ่มจากหลัดพัดทินเนี่ยนี่ครับบอไซถึงแล้วครับ หนุ่มจากหลัดพัดทินนี่จะ ปักหมุดไว้ในโทรศัพท์ใน Google พี่น้องแผนที่ เสียงตัวยังแรงเนาะพี่น้อง ตุบตับตุบตับนะตัวใหญ่แท้ โอ้บ่ลบหลู่เลยเฮ้ยพี่น้องปลาเนี่ยพี่น้อง อย่างที่แปลกๆเลยพี่น้องเอ้ยขนลุกเลย โอ้ย ดีที่ปักหมุดไว้พี่น้อง ก็เลย รัวแผนที่มันมาทั้งนี้ อย่างหนึ่ง ได้นกน้ำไปพร้อมพี่น้อง นกน้ำมัน อยู่บึงมาหากินเป็นฝูงพี่น้องได้ยินเสียงมันก็เลยตามเสียงนกน้ำมา จนหาเจอพี่น้องเอ้ย อ่าสุดยอดพี่น้องถึงแล้วครับ สาธุเด้อ ข้าพเจ้าขอถวายเจ้าที่เจ้าทางเด้อ เป็นขนม ไข่ต้ม แล้วก็ผลส้ม ให้เจ้าที่เจ้าทางที่ให้ลูกหลานได้ออกมาจากป่าได้รอบหน้าให้ลูกหลานหาอยู่หากินให้โชคให้มานเด้อ ไม่มีอุปสรรคหลาย ทั้งฝนตกค่ำ ทั้งหลงทางมีมันก็บ่ได้จักหังป่านี่พี่น้องแต่รอบหน้าขอให้ลูกหลานให้โชคให้มานเด้อ สาธุ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย สรุปมื้อนี้ได้มิมมีห้างเดียวพี่น้อง ส่วนเจอมิมมิมห้างอีกประมาณสี่ห้าห้างพี่น้องอู้มิมห้างขลายคักพี่น้องป่านี่แปลกพี่น้องบ่มีมิมนี่แม่นย่างจนเมื่อยพี่น้อง ที่สำคัญเสียเวลาหาปะหาทางออกจากป่านี่พี่น้อง อืมเกือบหลงป่าเลยพี่น้อง หนุ่มจากหลับปะทินเคย รู้แต่กิตติศัพท์ป่านี่คนหลงไปมาหาเห็ดหลงป่าหลายหลายเทื่อพี่น้องหนุ่มจากหลับปะทินก็ บ่ค่อยรู้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าดีอย่างนึงที่ก่อนหนุ่มจากหลับพทินจอดรถหนุ่มจากหลับพทินก็จะ ไอ้กดอันนี้ไว้พี่น้องไอ้ ปักหมุดไว้ในไอ้ Google นะพี่น้องในแผนที่พี่น้อง พอเวลาเขาจะกลับรถเนี่ยมันจะได้เบิ่งแผนที่ออกอันนี้ขนาดว่าเบิ่งแผนที่ยังเดินวกไปวนมาแบบอู้ก็หาทางออกได้พี่น้อง และที่สำคัญคือตามหลักธรรมชาตินั้นคือ นอกจากเบิ่งพระอาทิตย์แล้วก็เบิ่งไอ้นกน้ำพี่น้องที่ก่อนไปหนุ่มจากหลับพทินไทยเบิ่งนะพี่น้อง ว่ามันจะมีหนองน้ำใหญ่อยู่แล้วแล้วนกน้ำมันหลาย หนุ่มจากตาพระทินก็ตามเสียงนกน้ำมาน้ำก็จนถึงเลยพี่น้อง <laughs> อู้สุดยอดพี่น้องมื้อนี้สารพัดเลยฮ้อนก็ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกห้ำพี่น้องอู้หูสุดยอดทริปนี้ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นนะครับผม กะเบิ่งว่าทริปหน้าหนุ่มจักรพลัดถิ่นพาไปใส่นะพี่น้องเนาะโอ้เมื่อยไรพี่น้องก็จะออกมาได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวขับรถกลับนี่เดี๋ยวอาจจะหามิมตามทางไปเรื่อยๆพี่น้องก็จะถึงบ้านคันบ่ได้ก็บ่ได้ไทยเบิ่งนะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ เหนื่อยครับ